แค่เธอยิ้ม
แค่เธอยิ้ม
แค่หัวเราะ
แค่หัวเราะ
ฉันก็พร้อมยอมทำทุกอย่าง ไม่ให้รอยยิ้มของเธอนั้นจางจากไป เพราะเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ที่ฉันไม่มีวันหาได้จากไหน เพราะไม่มีใคร สำคัญกับใจฉันมากเท่าเธอ ลาภยศชื่อเสียงเงินทองหรืออะไร ต่อให้มาแค่ไหนก็แทนเธอไม่ได้ คนที่ฉันยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดของหัวใจจะได้อยู่ กับเธอใกล้ๆและเพื่อจะได้มองเธอยิ้ม เพราะแค่เธอยิ้มแค่หัวเราะ ฉันก็พร้อมยอมทำทุกอย่าง ไม่ให้รอยยิ้มของเธอนั้นจางจากไป เพราะเป็นรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ ที่ฉันไม่มีวันหาได้จากไหน เพราะไม่มีใครสำคัญกับใจฉันมากเท่าเธอ แค่เธอยิ้ม
แค่เธอยิ้ม
แค่หัวเราะ
แค่หัวเราะ
ฉันก็พร้อมยอมทำทุกอย่าง ไม่ให้รอยยิ้มของเธอนั้นจางจากไป เพราะเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ที่ฉันไม่มีวันหาได้จากไหน เพราะไม่มีใคร สำคัญกับใจฉันมากเท่าเธอ เพราะไม่มีใคร สำคัญกับใจฉันมากเท่าเธอ เพราะเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ที่ฉันไม่มีวันหาได้จากไหน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของคุณประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมปิติสิงหาปัตย์ วันนี้เรามาเริ่มด้วยประเด็นร้อนในโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งทำคลิปฉลองวันเกิดให้กับผู้หญิงชื่อคุณแคทริยา ตอนนี้ คุณฐปณีกำลังเกาะติดสถานการณ์สดอยู่ เชิญครับคุณฐปณี
ค่ะ คุณกิติคะ ดิฉันฐาปณี อิศรีชัย ตอนนี้กำลังอยู่กับบุคคลที่ร่วมกระแสสังคมทำคลิปวิดีโออวยพรวันเกิดให้กับคุณคัทริยา เดี๋ยวเราจะมาฟังความรู้สึกกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไร
ครับก็มันเป็นเทรนด์ช่วงนี้ที่เพื่อนก็ทำกัน แล้วก็อยากจะทำตามทั้งวันที่ ยี่สิบสิงหาเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณแคทริยาก็เลยอยากจะทำคลิปเพื่ออวยพรวันเกิดพี่เขาครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นความรู้สึกของบุคคลท่านนี้นะคะ ดิฉันฐาปณี อิศรีชัย ในวาระดิถีนี้ก็ขออวยพรวันเกิดให้กับคุณคัทริยา ด้วยนะคะว่าขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ขอให้ได้แต่งปีนี้ปีหน้าและปีไหนๆก็ขอให้ได้แต่งนะคะ สวัสดีค่ะ
นั่นคือรายงานสดของคุณฐปณีสำหรับข่าวสามมิติวันนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
แกรู้จักปะขนมครกอ่ะ ฉันอยากให้แกทำตัวเหมือนขนมครกนะ ก็ถ้ากะทิมันไม่มีความสุขอ่ะ มันจะกลายเป็นขนมครกได้ยังไงใช่ปะ มีความสุขมากๆนะคะเพื่อน Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday. อ้วน You won. อีอ้วน You won. อีอ้วน You won. Happy birthday.
ท่องตามอาตมา พุทโธ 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 อุมากิสดา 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 Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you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  ช้างน้ำ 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 อุมากุสดา อุมากุสดา ช้างน้ำ ช้างน้ำ ช้างน้ำ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องเจ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคน เหมือนเดิมนะคะ เราแฝดกันอยู่แล้วนี่อ่าเดี๋ยวทำผมทรงสูงก่อนอีอ่าหัวแดงนิดนึงเอียงอ่าแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะโพสต์รูปอาหารด้วยนะคะ ได้เหมือนกันเป๊ะเป๊ะ Happy birthday ค่ะ Happy birthday to you ค่ะ ปีนี้ไม่ได้แต่งปีหน้าก็ขอให้ได้นะคะ ลุ้นมันไปน้องทุกปี
Happy
P
Birth
T
to
U
Jeab
ตอง
มีความสุข
ทุกอย่าง
มาก
<laughs> ทุกสิ่ง
ๆ นะจ๊ะ
ครับผม
จุ๊บจุ๊บ
กดกด
โอเคแล้ว
พอวันเกิด เอาก่อนเลย วันเกิด Jeab ดิ
ก่อนดิ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง เป็นสาว สองพัน ปี พอแล้ว
ขอให้พี่ Jeab มีความสุขมากๆค่ะ ไม่ให้เป็นสาวสองพันปีนะให้มีแฟนน่ารักน่ารักไวๆ
<laughs> แค่เนี้ย
Happy Birthday Jeab วันนี้ไปกินข้าวที่ไหนกันอีกอะเห็นใน Facebook ประจำเลย
มามากินข้าวกัน
<laughs> แค่นี้แหละ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ทำการงานอะไรก็ดี
ยาวไหม
นะ
Happy Birthday พี่ Jeab ขอให้กินแล้วไม่อ้วน กินแล้วอร่อยตลอดเวลา ขอให้มีคนขับรถเบนซ์มารับตลอดตลอดเลย
คนข้างบ้านอ่ะ คนข้างบ้าน
คุณจูนเหรอ
มีมีมี
เขามีคนขับรถเบนซ์อ้าวพี่ยอดตกข่าว
ขอให้คนขับรถเบนซ์
มาขอสักที
ขอสักที
เอายัง เอาไงดีเขินว่ะ
ทำไมเราเป็นดารา
อะไรเนี่ยสุขสันต์วันเกิด Jeab เอ่ออะไรดีอะแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ ขอให้มีความสุขมากๆ รวยๆ มีแฟนเร็วๆ แค่นี้แหละ
Happy Birthday นะครับพี่ Jeab ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ เรื่องชีวิตคู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ขอให้ประสบความสำเร็จกับเขาเสียที ไม่ต้องคิดมากและกังวลว่าหน้าตาเราจะเป็นอุปสรรคในการหาคู่ ถึงเราจะขี้เหร่ ถึงเราจะแย่ ถึงเราจะแก่ ผมว่าถ้าเรามีความพยายามสักวันมันก็จะได้เองครับพี่ เป็นกำลังใจให้ครับ
เอ่อ ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆแล้วกัน อันดานอนหลับอยู่
เขามาหาอันดาด้วย
ยัง อันดานอนหลับอยู่เนี่ย
อ่า
ให้ birthday ป้าเจี๊ยบก่อน
ไหนไม่เห็นหน้าเลย
ให้ birthday นะเจี๊ยบ
Happy Birthday นะคะ
อืม
น้องอันดา Happy Birthday
อืม
โอ้เต็มเลยแก
อืม
แล้วแกไม่มามา เนี่ยได้แล้วนะ เนี่ยได้แล้วเห็นปะ
มันดำไปหน่อยนะ <laughs> กล้องกล้องไม่ค่อยดีอ่ะ
ส่ง
โอเคอ่ะแค่นี้โอเคไม่ค่อยมีเวลา
ร้องเพลง Happy Birthday ดิแก
ทำ Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to
Happy birthday to
นะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงวันเกิดให้ เตรียมตัวฟังล่ะ น้องพร้อมไหมครับ สามสี่ Happy birthday
Day ป้าเจี๊ยบ
Happy birthday
Birthday ป้าเจี๊ยบ
Happy birthday Happy
Happy birthday ป้าเจี๊ยบ
Happy birthday ป้าเจี๊ยบ Happy birthday ป้าเจี๊ยบ Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday
มีความสุขมากๆนะครับ บ๊ายบาย เย้
หวัดดีเจี๊ยบ แม่งไม่ให้เวลากูเลย บอกไม่กี่วัน เตรียมตัวไม่ทันเลยอะเอาเป็นว่า สุขสันต์วันเกิด ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ประสบแต่ประสบความสำเร็จในชีวิตเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพแข็งแรงก็อวยพรเหมือนทั่วๆไป แต่ที่สำคัญคือ ขอให้มึงได้ ขอให้มึงโดนเร็วๆ โอเคนะ
สุขสันต์วันเกิดนะเว้ย Jeab Happy Birthday
สวัสดีครับพี่ Jeab ครับผมแฮมนะครับก็ขอวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆครับสุขภาพแข็งแรงสวยวันสวยคืนสวยไม่มีที่ติเลยเดี๋ยวพี่ไปฟังเพลงนี้ครับผมมอบให้พี่เลย
It's your birthday. It's your birthday. Happy birthday to you. It's your
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันพี่ see you.
Happy Birthday ครับเจี๊ยบขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็ไปกินไหนเนี่ย สงสัยต้องมีเลี้ยงใหญ่แล้วมั้งครับ สมปรารถนาทุกอย่างนะพี่เจี๊ยบ ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะครับพี่เจี๊ยบ ความสุขมากนะครับร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ
เดี๋ยวพี่ทำมาให้
เป็น เป็นพี่ที่ดีของน้องๆนะครับ ขอให้พี่เจี๊ยบสวยสวยทุกวันสวยทุกคืนสวยทุกตลอดเวลานะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบวันเกิดพี่เจี๊ยบยี่สิบใช่ไหมครับ อ่าแก่ขึ้นอีกปีแล้วพี่เจี๊ยบจะจะหลักสี่แล้วขอให้พี่เจี๊ยบมีความสุขมากๆนะครับ
ไม่เป็นไรถ่ายเองก็ได้ เอาเริ่มไหมนะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรพี่ก็ ส่งช้าสุดเลยนะเผลอๆอะ ไงก็ Happy Birthday แล้วกันครับ ขอให้พี่เจี๊ยบ มีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวย มีเงินก็เอามาเลี้ยงน้องบ้างเยอะๆเลย แล้วก็อะไรอีกอะ อืม ก็ให้สมหวังทุกเรื่องแล้วกันพี่ อ่าแค่นี้ครับ Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่แล้วนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะแก่แหละใกล้เลขสี่ละ ลูกผัวก็ไม่มี อยู่ทำไมวะ ตลกโปกฮาไปวันๆไงขอให้พี่เจี๊ยบมีสุขภาพแข็งแรง อ่าอย่าลืมมาทำผมนะฮะ อบอบออเรียลกับร้านแก้ว ดีที่สุดจริงๆ แล้วว่าเห็นมาดอย่างนี้คงจะนึกออกแล้วว่าผมเหมือนใคร หล่อไร้เทียมทาน เก๊กได้ทั้งวัน อ่างงงงนึกใครนี่งง ใบให้ก็ได้นะครับ กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเหงื่อออกเดี๋ยวไม่หล่อครับ ก็ฝากสวัสดีชาวเดอะแก๊งด้วย ยังไงเจอกันถ้ามีปาร์ตี้ บาย
เจี๊ยบ
อ่า
Happy Birthday ค่ะ เดี๋ยวกินแทนนะคะ เดี๋ยวมันบูด
อบไอ้น้ำด้วย
เอ่อ
อบโอเรียล
ผมก็แห้งแล้วก็มาอบไอ้น้ำได้นะคะ
ไอโอเรียล
ขอบคุณค่ะ
ราคาพิเศษ
เออ
อะ แล้วก็
เอา
มีแฟนหล่อๆรวยๆสวยๆ สวยอยู่แล้วก็สวยตลอดขึ้นไปค่ะ
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดครับ คุณแคทริยามั่นแม่น หรือเจี๊ยบที่ใครๆก็เรียก แต่ผมไม่ได้เรียกเขาว่าเจี๊ยบ ผมเรียกเขาว่าห้อย เพราะปากเขาห้อย ขอให้เพื่อนห้อยมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เพื่อนห้อย เหมือนการบินไทย ชีวิตจะได้มีแต่ใครๆรักคุณเท่าฟ้า
ฮัลโหล เจี๊ยบเหรอ เอช บี ดี to you นะ เป็นไง สบายดีเปล่า Very very happy นะ แค่นี้นะ งานยุ่ง
ฮัลโหลจำได้ไหมไทยซิใครเอ่ย มีความสุขมากๆนะจ๊ะ อยากได้อะไรซื้อเอาเนาะ Happy Birthday จ้า
Happy birthday Happy birthday to เจี๊ยบ to เจี๊ยบ Happy birthday to เอง Happy birthday เจี๊ยบหน่อย
Happy birthday to you
เมื่อกี้ว่าไงนะ
วุ่นวายจริงๆเลยเนี่ย
แป๊บ เริ่ม
ยังเจี๊ยบที่รัก อายุตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะจำได้หรือเปล่า เกิดวันที่อะไร เดือนอะไร นี่ของขวัญของเรา เราพร้อมแล้ว อายุสามสิบห้าขอบคุณครับ
เอ่อก็สุขสันต์วันเกิดนะเจี๊ยบนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีนะ
สวัสดีเจี๊ยบสุขสันต์วันเกิดนะ ก็ขอให้แข็งแรงร่ำรวย แล้วก็เป็นขวัญใจของพวกเราตลอดไป
วันเกิดที่สิ่งใดสมปรารถนา มีผัวเร็วๆล่ะ แล้วจะรอ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่เจี๊ยบ
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 banana ba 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 banana ba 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 banana トカリノポタトリカニマロマニカノティカババババナナヨプラノポラパノノトマバナナラカモペタラモバナナババババナナポテトバナナトカリノポタトリカニマロマニカノティカババババナナ。